ในชีวิตของเราทุกคนล้วนมีเป้าหมายที่อยากทำให้สำเร็จ ต้องทำให้สำเร็จและจะทำมันให้สำเร็จ เป้าหมายเป็นเหมือนแรงขับเคลื่อนตัวเราไปข้างหน้า ทว่าหลายหลายคนอาจทำได้เพียงคิดแต่ไปไม่ถึงเสียที เมื่อคุณค้นพบแล้วว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร การมีกรอบระยะเวลาที่แน่ชัด จะทำให้คุณรู้ว่าต้องใช้เวลาเท่าใดในการดำเนินตามแผนเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายนั้น ซึ่งเราสามารถแบ่งเป้าหมายออกเป็น สาม ระยะคือ ระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นระยะไหน คุณจะต้องมีความปรารถนาอันแรงกล้ามากพอที่จะเป็นพลังในการสร้างหนทางไปสู่เป้าหมายนั้นให้ได้ และนี่คือ สาม สิ่งที่ต้องทำหากคุณอยากจะไปให้ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ หนึ่ง อย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว กลัวที่จะล้ม กลัวที่จะทำมันไม่สำเร็จ กลัวความไม่แน่นอน กลัวว่าตัวเองยังเก่ง ยังดีไม่พอ เราทุกคนล้วนมีความกลัวอยู่ภายในจิตใจ เมื่อเรามีความกลัว นั่นแปลว่าเราอาจจะกำลังไม่มั่นใจและไม่เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง การกลัวที่จะเผชิญหน้าเป็นสิ่งที่ฟ้องว่าคุณไม่กล้าออกจากคอมฟอร์ทโซนของตัวเอง พื้นที่เดิมๆที่ทำให้คุณรู้สึกสบายและปลอดภัย หากคุณเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่นั้นต่อไป นั่นแปลว่าคุณกำลังเก่งที่สุดแค่ในพื้นที่ของตัวเอง แต่สำหรับคนที่กล้าที่จะก้าวออกจากจุดนั้นๆ เขากำลังนำหน้าและทิ้งห่างคุณออกไปเรื่อยๆ สิ่งที่ต้องทำไม่ใช่การหนี หลีกเลี่ยง หรือกำจัดความกลัวออกไป แต่คือการเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้า หาวิธีจัดการและก้าวไปข้างหน้า พร้อมๆกับมันต่างหาก ในเมื่อคุณมีความฝัน ความต้องการ และเป้าหมายแล้ว อย่าปล่อยให้ความกลัวเข้ามาเป็นอุปสรรคในการเดินทางของคุณ กระโจนออกไปด้วยความตื่นเต้นกันเถอะ สี่ ขั้นตอนเพื่อก้าวข้ามความกลัว จงรู้สึกและรับรู้ถึงความกลัวที่คุณมี ความกลัวไม่ใช่ภัยคุกคามที่เกิดขึ้นจริง แต่เป็นเพียงภาพที่ถูกสร้างขึ้นภายในจิตใจของเราเท่านั้น อย่าปล่อยให้มันมาฉุดรั้งความก้าวหน้าและความสำเร็จที่คุณหวังไว้ ในเมื่อความกลัวเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณก็แค่รับรู้ว่าสิ่งที่คุณกลัวคืออะไร มีอะไรบ้างที่คุณกลัว ทำไมคุณถึงกลัวมัน คุณจะได้รู้ว่าต้องจัดการกับมันอย่างไร โอบกอด อันที่จริงแล้วความกลัวก็เหมือนเพื่อนของเราเป็นกลไกที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะปกป้องเราจากอันตรายต่างๆที่อาจเกิดขึ้น เป็นคำตอบของคำถามที่ว่าแท้จริงแล้วคุณกลัวอะไร มีแต่ตัวคุณเองเท่านั้นที่ให้คำตอบได้ เมื่อคุณเจอคำตอบและรับรู้ถึงมันแล้ว จงอ้าแขนยอมรับความกลัวไว้อย่างเต็มใจ มันไม่ใช่เรื่องแปลกหรือน่าอับอาย บางคนกลัวเข็ม บางคนกลัวแมลง บางคนกลัวความสูง ความกลัวคือเรื่องปกติ ดังนั้นแค่เรายอมรับและเรียนรู้ที่จะทำความเข้าใจกับมัน แล้วเราจะหาวิธีเอาชนะมันได้อย่างแน่นอน สาม ลงมือทำ เสมือนว่าเราไม่ได้มีความกลัวอยู่ การเผชิญหน้ากับความกลัวจะทำให้เราสามารถควบคุมความกลัวเหล่านั้นได้ เมื่อเราเริ่มลงมือทำครั้งแรกแล้ว ครั้งที่สอง สาม สี่ ก็จะตามมา ยิ่งลงมือทำมากเท่าไหร่ คุณจะเริ่มมีความมั่นใจและกล้าที่จะทำมันในครั้งต่อไปมากขึ้นเท่านั้น แม้ว่าการลงมือทำแรกๆ คุณอาจต้องเผชิญกับปัญหาอุปสรรคหรือความล้มเหลว แต่นั่นก็เป็นบทเรียนและประสบการณ์ที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้ ที่จะทำให้คุณได้พัฒนาตัวเองต่อไป สี่ การลงมือทำซ้ำ นี่ไม่ใช่สูตรลับที่จะทำให้ความกลัวของคุณหมดไป แต่เป็นขั้นตอนที่จะทำให้คุณสามารถก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกับมัน อีกทั้งยังช่วยให้คุณเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนความกลัวเหล่านั้นเป็นเชื้อเพลิงที่จะพาคุณไปสู่เป้าหมาย การลงมือทำซ้ำสิ่งที่คุณยังทำไม่ได้อาจทำให้หมดกำลังใจ แต่เชื่อเถอะว่าอย่างน้อยมันคือหนทางเดียวที่จะช่วยให้คุณ ที่จะช่วยทำให้คุณเก่งยิ่งขึ้นไปอีก ทุกครั้งที่คุณทำมัน คุณอาจยังรู้สึกกลัว แต่เมื่อคุณได้เผชิญหน้ากับมัน และลงมือทำบ่อยครั้ง ความกลัวเหล่านั้นจะลดลงไป เหมือนกับการที่เราลองทำอะไรบางอย่างที่แปลกใหม่ แรกๆเราอาจจะยังไม่คุ้น แต่หากเราทำสิ่งนั้นบ่อยครั้ง ทำซ้ำๆในทุกวัน สุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยมันไปในที่สุด และแน่นอนว่าจะทำได้ดีขึ้นด้วยล่ะ เราขอท้าให้คุณลองทำไปเรื่อยๆ จงเผชิญหน้ากับความกลัว แล้วสักวันคุณจะก้าวข้ามความกลัวเหล่านั้น และไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ได้อย่างแน่นอน สอง แนวคิดทรงพลัง สิ่งที่เป็นกุญแจสำคัญในการพิชิตเป้าหมาย ไม่ใช่พรสวรรค์ ความสามารถพิเศษหรือทักษะ แต่เป็นวิสัยทัศน์และแนวคิดของคุณต่างหาก mindset ที่สร้างพลังบวก ความเชื่อมั่นว่าจะทำได้ ใจที่เปิดกว้างและพร้อมที่จะออกไปผจญภัยกับโลกใบใหม่ จะเป็นแรงขับเคลื่อนพลังในตัวคุณ จนก่อให้เกิดการลงมือปฏิบัติที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ เชื่อมั่นในตัวเอง เริ่มจากการสร้างความคิดและเชื่อว่าคุณมีความสามารถอันไร้ขีดจำกัดที่สามารถผลักดันตัวเองไปสู่เป้าหมายที่สูงขึ้นได้ และเชื่อมั่นในตัวเอง ถือเป็นการสร้างพลังบวกให้กับตัวคุณ จงเชื่อเสมอว่าคุณเก่งพอ ดีพอ มีความสามารถมากพอที่จะทำมันให้สำเร็จ ขจัดความคิดด้านลบ ความเครียด ความกดดันออกไป และเพิ่มความคิดในด้านบวกกับตัวเองให้มากขึ้น เพียงคุณเชื่อ เท้าข้างหนึ่งก็ได้ก้าวออกจากกรอบเดิมแล้ว คิดแล้วต้องทำ อย่าผัดวันประกันพรุ่ง อย่าให้คำว่าพรุ่งนี้ค่อยจุดๆๆมาเป็นตัวถ่วงให้คุณไม่ได้ทำตามเป้าหมายที่วางไว้ เมื่อคุณคิดได้แล้ว สิ่งสำคัญยิ่งกว่านั้นคือการลงมือทำ ถ้าไม่ลงมือทำวันนี้ แล้วจะได้เริ่มทำวันไหนกันล่ะ ลงมือทำวันนี้เพื่อให้มันเกิดขึ้น และเมื่อคุณได้ลงมือทำมันแล้ว นั่นจะกลายเป็นการตัดสินใจแบบที่คุณจะเสียดายน้อยที่สุดเมื่อมองกลับมาไปต่อไม่รอแล้วนะ เมื่อลงมือทำแล้ว แน่นอนว่าปัญหาและอุปสรรคคือสิ่งที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยง อย่าไปย่อท้อและยอมแพ้ จง move on และก้าวต่อไป ก่อนที่จะถึงเส้นชัย ทุกคนต้องผ่านความล้มเหลวและอุปสรรคต่างๆ ซึ่งเป็นเหมือนบททดสอบพลังใจที่สอนให้เรากล้าลงมือทำมันอีกครั้ง แม้แต่นักธุรกิจระดับโลกที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จจากการพยายามเพียงครั้งเดียว และการพิชิตเป้าหมายหรือการทำธุรกิจใดๆไม่ใช่เรื่องง่าย แม้จะยังไม่ประสบความสำเร็จในวันนี้ แต่ระหว่างทางคุณจะได้พบกับประสบการณ์ชั้นดีที่จะสามารถนำไปปรับใช้ในวันที่คุณพร้อมที่จะก้าวต่อไป ถ้าคุณสู้สักอย่าง อย่างน้อยที่สุดคุณก็ยังมีโอกาสชนะ แต่ถ้าไม่นั่นเท่ากับว่าคุณได้แพ้ไปเรียบร้อยแล้ว ในเมื่อวันนี้คุณรู้แล้ว วันหน้าคุณก็จะเก่งขึ้น วันนี้คุณอาจล้มลง แต่วันหน้าคุณจะสามารถลุกขึ้นมาได้เร็วกว่าเดิมอย่างแน่นอน คิดบวกอยู่เสมอ หกล้มเป็นเรื่องปกติ แต่ต้องลุกขึ้นและก้าวต่อไปให้เร็วกว่าเดิม ทบทวนทุกความล้มเหลวที่พบเจอเพื่อทดสอบทำครั้งต่อไปให้ดียิ่งขึ้น หากคิดในรูปแบบของ Growth Mindset เราอาจใช้คำว่าล้มลงและเรียนรู้ ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว แต่เป็นสิ่งที่จะช่วยหล่อหลอมให้เราได้เติบโต แข็งแกร่งและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอจนกว่าจะถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ ในโลกของการทำธุรกิจย่อมต้องเผชิญกับวิกฤตหลายระดับ แต่โปรดจงรู้ไว้ว่าทุกอุปสรรคทุกปัญหาที่เราพบมันมีทางออกที่เราต้องเจอหัวใจสำคัญในการทำธุรกิจหรือการลงทุน คือการรู้จักมองหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอในวิกฤตการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น อาจมีโอกาสดีๆซ่อนอยู่ เช่นโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจมากมายทั่วโลก ทำให้หลายธุรกิจต้องปรับกลยุทธ์เพื่อคงความอยู่รอด หากเราลองมองในอีกแง่มุม วิกฤตโควิดครั้งนี้ได้สร้างโอกาสให้เราได้คิดริเริ่มที่จะปรับธุรกิจให้เข้าสู่ยุคดิจิทัลมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นจากเดิมที่ร้านอาหารได้แต่ขายทางออฟไลน์ด้วยการนั่งกินที่ร้านหรือซื้อกลับบ้าน แต่เมื่อเจอกับเหตุการณ์โควิด ธุรกิจร้านอาหารต้องเปลี่ยนไปเป็นขายผ่านช่องทางออฟไลน์และเดลิเวอรี่แทน โดยนำตัวเองเข้าสู่แพลตฟอร์มเดลิเวอรี่ต่างๆ และเริ่มรู้จักทำการตลาดดิจิทัลบนสื่อโซเชียลมากขึ้น นับเป็นโอกาสที่ดีในการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดที่สามารถส่งผลดีและสร้างการเติบโตได้ในระยะยาว และแน่นอนว่าเราต้องอย่าปล่อยให้วิกฤตมาบดบังโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ลงทุนกับตัวเอง การลงทุนที่ได้กำไรมากที่สุดคือการลงทุนกับตัวเอง เราควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเอง หรือสร้างองค์ความรู้ให้กับตัวเองอยู่เสมอ เพราะความรู้จะนำมาซึ่งโอกาสและช่องทางในการประสบความสำเร็จ ยิ่งคุณมีความรู้มากเท่าไหร่ คุณจะสามารถเพิ่มโอกาสในการไปสู่เป้าหมายของคุณได้มากขึ้นเท่านั้น ความรู้หรือทักษะที่คุณลงทุนเพื่อที่จะได้มันมาจะเป็นสิ่งที่ติดตัวคุณไปตลอด ไม่มีใครที่จะแย่งมันไปจากคุณได้ ยิ่งขวนขวายยิ่งได้มันมา เช่น คุณอาจลงเรียนคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับการทำ digital marketing ซึ่งนั่นทำให้คุณสามารถใช้ความรู้ที่ได้เรียนมาต่อยอดไปในการเริ่มต้นธุรกิจ ยิ่งไปกว่านั้น การไปถึงเป้าหมายของคุณย่อมมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณยังไม่รู้ และเพื่อรับมือกับความไม่รู้เหล่านั้น การลงทุนเพื่อพัฒนาตัวเองจึงเป็นสิ่งสำคัญ หากคุณต้องการจะไปให้ถึงเป้าหมายให้เร็วที่สุด ทำงานให้หนักและสนุกไปพร้อมๆกัน สร้างความสุขและความสนุกไปกับการพิชิตเป้าหมาย หากคุณเพลิดเพลินไปกับการทำมัน นั่นแปลว่าคุณสามารถใช้เวลาอยู่กับมัน และสามารถทุ่มเท ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีไปกับมันได้ การที่จะไปถึงจุดหมายก็เหมือนกับการเดินทางที่เส้นทางนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ กว่าจะถึงเส้นชัยย่อมมีขวากหนามมากมายที่อาจคาดเดาไม่ได้ รอเราอยู่จงสนุกและเพลิดเพลินกับการเดินทางของคุณ เมื่อเหนื่อยล้าก็สามารถหยุดพัก ชื่นชมกับวิวทิวทัศน์ข้างทาง หรืออะไรแปลกใหม่ที่แวะเข้ามาในชีวิต ใครจะไปรู้ว่าคุณอาจจะได้พบเจอกับสถานที่ที่สวยๆหรือของกินที่อร่อยๆที่ทำให้การเดินทางไปสู่จุดหมายของคุณเต็มไปด้วยคุณค่าและมีความหมายที่ไม่สามารถหาจากที่ไหนได้อีก สาม ความตั้งใจแน่วแน่ที่มั่นคง สิ่งที่คุณต้องมีไม่ใช่เพียงแค่แรงจูงใจ แต่เป็นความมุ่งมั่นมากพอที่จะทำมันให้ประสบความสำเร็จ เมื่อคุณมีความมุ่งมั่น มันก็เหมือนกับการทำให้อะดรีนาลีนหรือฮอร์โมนบ้าดีเดือดในร่างกายสูบฉีด เป็นเหมือนกับความกระหายที่จะไปถึงเป้าหมาย เป็นขุมพลังแห่งความสำเร็จที่จะสร้างความกระตือรือร้น ความกระปรี้กระเปร่า และผลักดันให้คุณมีความอดทน มานะบากบั่นต่อสิ่งต่างๆ เมื่อคุณมีความมุ่งมั่นบวกความหลงไหลที่จะทำเป้าหมายให้สำเร็จ นั่นจะก่อให้เกิดความกระตือรือร้น ที่จะทำให้คุณได้คิด ได้ลงมือทำ ได้ลองผิดลองถูกตลอดเวลา และมันยังเป็นเครื่องมือที่เอาไว้ช่วยขจัดความขี้เกียจและหม่นหมองออกไป คุณจะสามารถทำตามเป้าหมายได้อย่างไม่ย่อท้อ ถึงแม้ว่าหนทางจะยากลำบากเพียงใด จะต้องเจอกับปัญหาอุปสรรค ความผิดหวัง หรือแม้กระทั่งความล้มเหลว แต่ถ้าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่แน่วแน่กระตือรือร้น ที่จะทุ่มเทให้กับเป้าหมายของตัวเองอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไร คุณจะไม่มีวันแพ้ให้กับมันอย่างแน่นอน หนึ่งในปัจจัยที่ทำให้อีลอน มัสก์ประสบความสำเร็จจนสามารถผลักดันให้เขาได้ขึ้นเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก และทำให้เทสลากลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดในอุตสาหกรรมยานยนต์ได้ เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ในปี สองพันสิบ ว่าคุณจะต้องทำงานได้อย่างบ้าคลั่ง ซึ่งสิ่งที่เขาหมายถึงก็คือแนะนำให้ใช้เวลาประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ไปกับการทำงานติดต่อกันเป็นระยะเวลาหลายสัปดาห์ หลายเดือนหรืออาจจะหลายปี อย่างไรก็ตาม ในที่นี้เราไม่ได้หมายถึงการที่คุณทำงานติดต่อกัน โดยไม่ได้หยุดพักเลย แต่มันคือการที่คุณพร้อมที่จะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับทำงาน เพื่อทำเป้าหมายให้สำเร็จ เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นภาพ หากมีคนสองคนที่ทำงานชิ้นเดียวกัน ความสามารถทักษะและทรัพยากรต่างๆ เท่ากัน แต่ใช้เวลาในการลงมือทำไม่เท่ากัน คนที่ใช้เวลาทุ่มเทไปกับงานนั้นมากกว่าย่อมทำเสร็จเร็วกว่า พูดง่ายๆก็คือ การทำงานหนักและสามารถทำให้คุณนำหน้าคนอื่นๆได้ และถ้าคุณทำงานหนักกว่าคนอื่น คุณจะสามารถค้นพบปัญหาหรืออุปสรรคได้เร็วกว่า และนั่นจะทำให้คุณสามารถหาหนทางในการรับมือและแก้ไขได้ก่อนใคร ตัวแปรที่คาดเดาไม่ได้คือความไม่แน่นอน อย่าลืมว่าตัวแปรที่คาดเดาไม่ได้มักเกิดขึ้นได้เสมอ ความไม่แน่นอนคือเรื่องปกติของการทำธุรกิจ เหตุการณ์ไม่คาดคิดอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ในปีที่ผ่านมาเป็นปีที่เราต้องเผชิญและก้าวข้ามความไม่แน่นอนหลายๆอย่าง ดังนั้นการเตรียมความพร้อมตลอดเวลาเพื่อรับมือกับความไม่แน่นอนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ การวางแผนนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องง่าย และการทำแผนนั้นให้สำเร็จยิ่งเป็นเรื่องที่ยากกว่า การมีแผนสำรองจึงเป็นเรื่องที่ช่วยให้เราเซหรือล้มลงได้เบามากที่สุด และถ้าคุณอยู่ในธุรกิจที่มีความไม่แน่นอนสูงยิ่งขึ้นไป ที่อาจทำให้แผน บี ต้องล้มลง ทางแก้ไขการหาแผน ซี ดี อี เพื่อลดการบาดเจ็บให้น้อยลงที่สุด และสามารถลุกขึ้นมาเติบโตได้อีกครั้งอย่างมั่นคง สรุปทั้งหมด สาม ข้อที่เราอยากให้คุณจดจำไว้ หากคุณเป็นคนที่มีเป้าหมาย และอยากทำมันให้สำเร็จ อย่างแรกที่ต้องทำคือ อย่ากลัวที่จะเผชิญกับความกลัว และเมื่อเผชิญหน้ากับมันแล้ว อย่างที่สองคือ ให้เริ่มลงมือทำตามเป้าหมายทันที ด้วย mindset อันทรงพลัง อย่างสุดท้ายคือ ให้ความมุ่งมั่นตั้งใจที่มั่นคงและต่อเนื่องเป็นเชื้อเพลิงที่จะพาคุณไปสู่เป้าหมาย ปลายทางที่คุณวาดไว้ เมื่อเจอกับความผิดพลาด หรือความล้มเหลว จงมองมันเป็นบททดสอบความเชื่อมั่น แม้นเป้าหมายของคุณอาจมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไม่มาก แต่การที่คุณได้ลงมือทำมัน นั่นเท่ากับคุณได้สร้างโอกาสในความสำเร็จให้กับตัวเองแล้ว ต่อให้โอกาสนั้นจะมีเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม แต่ยิ่งคุณได้ทำโอกาสนั้นจะยิ่งเพิ่ม ถ้าคุณกลัวและเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลย นั่นเท่ากับว่าโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในเป้าหมายนั้นคือศูนย์